สำคัญนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อมีบุญ หลวงพ่อมีบุญนะครับ อัตโมนะครับ อัตโม หลวงพ่อมีบุญนะครับ ฉายาของท่านนั้นในในตัวเหรียญไม่ได้ชัดเจน แต่ว่าชื่อเหรียญนี้เป็นมงคลมากๆและชื่อหลวงพ่อเนี่ยเป็นมงคลเป็นเหรียญทรงเสมาแบบโบราณนะครับ ตามที่ เอฟ ซี เห็นนะครับ และด้านหลังนะครับพลิกไปนั้นมีอักขระยันต์ นะนะครับ รูประฆังนะครับหน้าครอบจักรวาลเชื่อมเป็นรูประฆังและมียันฐานอีกสองแถว จะได้ข้อความวัด นะครับ สารคุณสโมสร ตำบลหนองหมากเค็งอำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้ว เหรียญนี้จะสร้างปีสองเก้าเป็นเหรียญรุ่นหนึ่งนะครับเป็นเหรียญแท้ๆเลยนะครับเป็นเหรียญแท้ๆแต่ตัวเกี่ยวห่วงด้านบนซึ่งไม่ใช่ส่วนประกอบหลักของเหรียญนี้เปลี่ยนเป็น เปลี่ยนเป็นเหรียญนะครับส่วนตัวเหรียญเป็นทองแดงนะครับสวยชัดมากๆเลยนะครับ และชื่อหลวงพ่อนั้นเป็นมงคลมากๆถือเป็นเหรียญนิยมนะครับ แอดบอกเลยว่าเหรียญนี้เป็นเหรียญนิยมอีกหนึ่งเหรียญนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ